อุ้ยฉันโดนซี่
งานจ้างก็ไป ซื้อบัตรไปปะ เฮ้ยไปคือเอา
ซี่ไปแล้วพูดไปพูดแล้ว ซี่ด่าแล้ว ซี่
ขอบคุณหลายๆครับแม่วันที่16ไปปะปิดวงอยู่บ้านดอนแค้นนี่
เออซี่หนาเลยแม่ซี่หนาเลยซี่หนาซี่หนา
ซี่นาแน่แม่
อ้า
แม่เห็นไหมก็เมื่อกันนะแม่ เห็นไหมเนี่ย เห็นไหมกันนะแม่
ทำไม
ขึ้นนกกระจอกเทพที่รถต่ำใช่ไหม เอาขึ้นเป็นตาแสบแต่ทั้งนี่ไหม
เงืดไหล โอ้ย
โอ้
เพชร
เอาเตี๋ยวเว้ยบ่เอาดอกกันดีกัน
ไปทั่วเทียบทั่วแดนหิวน้ำกินน้ำก็ได้จักบาท
เรื่องสีรองเงี้ยวๆบ่นี่ละบันนะครับ
น้ำอมฤตมาจากสวรรค์ ขอถวายให้องค์ท่าน
บ่กิน
บ่เป็นหยัง กูกินก็ได้
เนี่ยเครื่องหนึ่งเนี่ยจงไหวจากเครื่องนะ จงไหวเครื่องหนึ่งเนี่ย
เกือบเป็นกูอมแล้วปวดลงเนาะ
เอาฟ้าวกินเถาะสิร้องเพลงให้พี่น้องฟังบ่นี่ จะเป็นตาแสบแท้เนาะหามึงเอ้ย เห็นบ่
ผู้บ่าวบาดไพจานอยู่ใส่
ว่าไปจานเขาไหว้เหมือนแล้ว
กิริตี โอ้ยเนาะ
ได้ลูกได้เมียเหมือนแล้วบัวไปให้จานนะ
โอ้ผู้บ่าวบาดคอเอาอยู่
แมน เอายุติ
เอา
มันเป็นได้เหมือนหรอบ่
<laughs> บ่เป็นตัวเทียบตัวแดน
แต่จ้างว่าอยู่บ้านข้อมาหาปีแล้วเนาะ
อยู่บ้านข้อหาปียังแต่ยางผ้าบ้านข้อฉันก็บักยางผ้าจะเขียเนาะไปหมากับเฮาฉันเลยบ่ยาง ย่านหมากัดละแม่เอ้ยโอ้คือออกฮอนเถอะวะน้ำยังคือมาฮอนแต่ เสีย จังหน่อยบ่โอ้ยเนาะ
โอ้ยหันหัวมุดตุกินหลุนวงแน่เนาะ
จักอีหลีล่ะเนาะ
เอาพี่น้องครับมวลซืนโฮแซบกันต่อครับพี่น้องทางบ้านกับฝ่าเขากลุ่มนะครับกดลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับอาจารย์ครับลงศูนย์ครับสามสารลำซิงให้พี่น้องนะครับจากช่วงหนึ่งกันแล้วกันจากนกพง มาแล้วครับหมอลำเสียงวีหกนกพงศกรมือนี้ถือโอกาสมากราบสักการะผู้หนองช้างเผือกผู้เอ้ยลูกหลานมั่นเล่นให้เบิ้งละเด้อรถแห่เสียงวีหกก็ขอให้ดังทั่วโลกวงหมอลำเสียงวีหกนกพงศกรทั่วโลกหมอลำซิ่งเสียงวีหกก็ขอให้ดังทั่วโลกครบวงจรแล้วเหลือแต่ผู้สิจ้างตอนนี้ ขอให้ผู้แห่งการแห่งงานลูกหลานเจริญรุ่งเรืองนะครับสิได้มาซอยเหลือซุ่มส้นซอยเหลือพี่น้องชาวตำบลคอใหญ่นะครับผม ให้รวยๆไปน้ำกันนะครับให้เจริญรุ่งเรืองไปน้ำกัน
ถูกมื่อนี้มาพบพ่อกับหมอลำหน่อยครับหมอลำฝ่ายใต้นั่นคือนกพงศกรหน่อยหมอยโดก
แต่งฉายาให้ข่อยเนี่ยเป็นลำซิ่งมือ
แล้วก็หมอลำฝ่ายซ้ายพงศกรหน่อยหมอยดก พบพ่อกับหมอลำฝ่ายยิ่ง
อีหยังมารับไฟยิ่ง
นุจรีหน่อย
อีหยังก็หญิง อีหยัง เอาของข่อยมันคือบ่ม่วนคือของเจ้า
เอาของเธอมันคือมักหลกเนาะ มันดก มันดก มันดกไปทางหมอย
มันดกปานนั้น ขอเปลี่ยนใหม่ได้ปะ
เอาไหน
สกรน้อยหมอยมัดจุก
หมอยอีกแล้ว
มันดกเด้
เอา เอา
เอาละ ฟังยิ่งสีมรดเจ้าเจ้าฟอน เออ และขอฝากเสียง